โอ้ย
นั่น หาเคียนเอิกพี่น้อง
เพื่อนเอิกอยู่
มา นาด่วนมากวย
บ่เว้นจักปีดอกลูกบ่อยู่กับแม่นเพิ่นนี่ล่ะ
น้องแบนไปโรงเรียน
น้องแวนไปสารคาม
มากวยข้าวสากมาสุปีได้อพี่น้องมันประเพณี
มาทุกปีดอกนี่
อันทางนี้เพิ่นได้เตรียมหยังอยู่
ทางใหญ่บ่ได้เฮ็ดหยังเอาแต่เงินให้
ไปซื้อมันจัง
ข้าไปเก็บแต่เห็ด
ค่าแรงน้ำตา
เลยบ่ไปเฮ็ดบ่
บ่
ก็มากลัวจะหัวปีแท้
ออกบ่ไป
ฮะ
ปีจังไดล่ะลูกมื้อวันที่4แล้ว
มืออื่นเพิ่นก็เริ่มอันนั้นแล้ว
มื้ออื่นก็เริ่มแล้ว พอดีก็ได้ใส่ข้าวสารให้น้อย
ใส่ข้าวสากให้ยาย
มีพิมพ์ก็ให้เอาไปบ้านบากบ้านคนไปตัดเอาตอง
มีหยังใส่กระตาให้พี่น้องได้แต่เงินให้น้อง
ข้าวก็บ่มี ข้าวก็บ่มี
ใส่เงินให้น้องเขาก็บ่มี
เลย
อีหลาไปเอาซ้ำให้แม่แน่ไป
ถามให้เวทต้อยเข้าให้
ซ้ำอยู่ข้างหลังบ้าน
8 หน่วย
คุณล่ะครับแม่นั่นก็เอี้ยซื้อมาพุ่นล่ะจังสิไปอันตักไปให้
เอาไปมี
เขา
ไม่หมัน
คือเฮามีหยังก็เอามาหากันแหมพี่น้อง
ไม่หมันนั่น เลี้ยงบักข้าวเอาไปยังไม่ใช่ปีนเนาะเอาไม่ปีจะหน่วยในสั่นไปเห็นมาสองมาแล้วก็สั่น
เออ
ปีกายเราก็มาเองน้องแบนไปฝึกงานปีนี้น้องแบนไปทหาร
ยังมีศูนย์ เอาส่งไปประชุมบ่หลังโรงเรียน
ไปโลด
ยังมีเป๋มีวัน
เขาได้กินได้ยาเพิ่นกันนี่เข้ามาคือกัน
ยังมีศูนย์ มีสม จงให้3-4 โลอยู่เขา
เออ
ยังเข้า
ได้ไปได้กิน นี่ก็ไปอีบีอัน ไป มีต้อย
ยังมีต่อยก็มีพิมพ์
เออมีต้อยมีวาด แต่นี่มีไงหัน แต่มีไงน้อย
อันนึงฟักโค้งไก่ให้ดิ ฟักโค้งไก่เด็ดปีให้อันนึง
เพิ่นไปมือของก่อนเพิ่นไปหาของบาดฝนนี่
เมื่อสิไปได้บ่
เจ้า สิไปได้บ่
ต้องมาไปรถไง รถไงมันตัว
มันยังอย่างแฉะแฉะ
ลิ้นอยู่นี่
เลยไปซื้อปิ้งไก่บ้านของเขาให้มัน ไม่มีสมกับมี
เอาแม่นั่นบ่ขายบ่
ฮะ
แม่อ่อนแล้วบ่ขายบ่แม่สอนบ่ขายบ่
แล้วขายยามมื้อแลง
บ่เราขายยังมาแล้ว ยังมาเสาเราบ่ขาย เงี้ยผู้ซื้อเงี้ยพ่อใหญ่
เรา
พ่อใหญ่ใหญ่
แต่กล้วยเขาสาก
แนวกล้วยกล้วยข้าวสาก
ผู้ใดมีหยังก็กล้วยกันซี่ล่ะ
แม่น ไกลปานใดก็ได้ไปเด้เห็นบ่พวกน้องบีก็ได้ไปผู้แห่งจัตุก็ได้ไป
นี่ล่ะบุญอันนี้ล่ะบุญเสียเงิน
<laughs> กล้วยพี่กล้วยน้องกล้วยปู่กล้วยย่า
น้ำก็แห้งคืนบาน
เป็นจังได๋สิว่าโอ้ขอ
คืนกระเดียกระเดีย
พาไปเมืองกับเด็กน้อยมื้อวานพากันไปเมือง
อ้าวคือบ่ได้ไป
บ้านนี้
เอาไปโรงเรียนเนาะ
อันรถยันบ่ติดขาลอย รถมอไซค์ขาลอย
ไม่ลอย
ยันบ่ได้
สตาร์ท ขาสตาร์ท
มัน ก็เลยไปเปลี่ยนใหม่เบิด950
ขามันบ่ได้
แบน ข่อยไปเปลี่ยน
อ๋อ
อันเจ้าสิไปเฮ็ดจังไดล่ะแม่เจ้าอย่าไปดาวเพชรเด้อโอ้ยลานกลางทุ่งเขาสอนบีกะเดีย ร้านกลางทุ่งมาเปลี่ยนเบิด
ไปกลางทุ่งหรือบ่ก็บ้านทรายขาวน่ะ
ประหยัดน้ำมัน
ให้ไปหันบ่ละอันถ้าไปสูบลมกับขี่มาเฮียนกับระเบิดตุ้ม
สูบยามใดยางบ่ยางแตกก็ยางรั่ว
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าว่าสะดอก
มันสูบเปลี่ยนไหล
บ่รู้จังหวะลมเฮ็ดยามใดก็นี่
มันบ่ฮู้แหม ก็สร้างจำเป็นเนาะ
แม่นมันบ่มี
แม้กระทั่งไป
มันบ่ได้เรียน
ไปปะยางคือกันปะยางบ่พอคาวก็รั่ว
อืม เอาล่ะไปไปหันมาไป
นั่นมาไว้หั้นลูก
ไปหันนะ นี่
นั่นๆไว้หั้นก็ได้เออ
ก็ได้ ไปแล้ว
เรื่องรู้ก็
หนักอยู่เด้
ปกติมันเอาเป็นพันไปแล้วเว้ยอย่าเป็นพันต่อบ่เงินก็บ่มี
เงินก็แฮงบ่มี
แฮ่งบ่มีบักนาวกินพอดี
ถือไว้จงไว้แต่ใส่แนวซั่น
เบิดบางนาวเพิ่นสิปาดใส่อันห่อข้าวสาก
แม่น
ได้เบิดทุกอย่าง
บักนาวบักเขียบ
ปาดใส่ห่อข้าว
ใส่ห่อข้าวสาก โอ้ยฟ้าก็ร้องพู้นน่ะ
จั่งใดก็
แย่มาเบิด
มืดคักมืดแน่
ในเงื่อนเรื่องของเขา
น้องกล้วยเอี้ยว่าแม่นเอี้ยไปกล้วยน้องเด้อพี่น้องเฒ่าอันนี้
มีแต่ น้องมีแต่
สักน้องมากล้วย
ลูกไผ่จั่งซี้เนาะ
น้องไผ่หรืออันแต่ว่าเป็นน้องเฮาถ้ายายังเพิ่นก็มากล้วยยา
ก็เป็นเราคือเก่าเป็นผู้แต่งให้
ถ้านี่ยา นี่ยาบ่ยังก็มากล้วยป้า ป้าสิไปกล้วยน้องบ่ได้เด้แต่ว่าหาแต่งให้น้องได้
จัก แต่น้องบีไปหมดขนาดไอ้ไก่เป็นน้องพ่อหมู่นี้น้องบีก็เอาไปคือเก่า <laughs> เอาไปหมด
แต่ว่าเพิ่นมันเคยไปเฮ็ดแล้วก็เลยได้เฮ็ด
แม่นเพราะว่าเป็นเรือนย่า
ประเพณี
เป็นเรือนย่าเรือนใหญ่อยู่แล้วอะนะ
มันเป็นเฮียนยา นี่น้องมันก็บ่ได้ขาดจักเที่ย
หลานบ่อยู่เลาก็มาเอง
หลานบ่อยู่ก็แม่นมัน มา แต่ว่ายาทางพุ่นมันไกลก็เลยว่าอย่าไปเถาะด่วนมันดอกไปแท็กซี่ก็ไปอยู่
โอ้ไป ทางพู้นเลาสิหมดบ่น้อย <laughs> มันหลาย
มีเงินซื้อนั่นแหล้ว
ไปทางพุ่น
แม่นมันสิบ่มีเงินซื้อของมันหลาย
หมดบ่น้อย เลยว่าอย่าไปเถาะว่าซั่น
เพิ่นบอกลูกชายเพิ่นโทรไปเอาต่อหลัง
อืม
มันหลาย
มันหลาย ยาทางพุ่นมันก็บ่หลายก็คือหลาย
แม่น
มันหลายคน
แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เล่าอยู่กับบ้านมันก็หลายแล้ว
พอได้ข้าวมากินอยู่เดะ นี่ก็จักจั่งใดบุนี่
ก็ได้ใส่ข้าวสากก็สิได้ไปซื้อมาค่ะแม่นนั่นแต่ไปซื้อข้าวมาสิตักไปให้น้องจักถุง
ได้ต้อง
คันว่าให้อีหยังให้ได้แต่เงิน
ได้จะไปได้เหรอ นี่นะก็ขอด้วย
อืม
เอาสิไปขอยายดวนนี่หยัง
ไปซื้อ ไปซื้อกินได้ลูกน้อง
ยายดวน
เอาแต่พ่อใหญ่แว่นได้หลายติ
ก็มากวยเนาะ เออ
ขอไม่บี
โอ้ยมันบีสั่น
ยายบีมาให้ตกไก่
สั่นเหรียญก็บ่พอ
อันนี้ขนาดถ้าล้างเลยก็5 บาทเท่านี้
สั่นเหรียญก็บ่พอ ป๊าดคือนั่งสูงแท้อีนางงาม กินข้าวข้าวบ่ทันแม่เลยหุงข้าวให้ กินกับหมูฝอยพู้นน่ะฝนพี่น้องเอ้ย ฝน
ซื้อบ่เรา เอาพุ่มเอาพุ่ม
ฝน ยามมื้อเช้า
เอาพุ่มบอก มีของอย่างไรก้อย
หมูฝอย
เอ้ย
มักคือหยังหมูฝอยหมูหวาน
เอาไปเลยบ่นอน
ฝนกะตกนี่ล่ะประเพณี เอาพี่น้อง ย่าง อย่ามื่นก็พอ มื่นนี่ขลุยลงโลดแล้ว นาด่วนเมียนาเวศพี่น้องแล้วมากวยซุปีพวกน้องบีกะต้องได้ไปกวย ย่า ไปกวยย่าพูนจังหารพูน บางเที่ยกะ ไปย่าเฮาแล้วก็ไปย่าอยู่จัตุอีก แบนวันศุกร์พูนให้สิได้พากันมา ไปกวยปู่กวยย่าตามประเพณี ตามประเพณี อันนี้ย่าหมดแล้ว <laughs> ย่าหมดแล้วก็ยังใหญ่คือเก่า
นั่งใหญ่บ่ขาดจักเที่ยดอกพี่น้อง
ใหญ่ก็ซ้ำย่า ไปหยังก่อคือมาโซ่สรีระแถมมื้อนี้พุ่นน่ะ
โอ้สรีระจังไหนมากกับว่าเตียนกันเว้ย้
โอ
เนาะเอ็ม
<laughs>
เออ อย่างอยู่พี่เลย
เฮาสิพากัน จั่งใดนี่
สิไปจังใดนี่
เออ ไปจั่งใดก็ไปย่า จังหารก็พอได้กินอยู่ข้าว
ว้าย
ไปแบบ หอนนั่นแล้ว มันก็สิยากสิหยังติ สิบ่ได้ทันได้พาไป เอาไปลูก
แต่พุ่นมันก็ไกล
ไปดูค่ะ อืม
ไกลซั่วสิไปฮอด ใส่ผ้าแล้ว ฝนก็ตกพี่น้อง ก็บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวนี้จะเป็นบุญข้าวสาก บุญข้าวสากวัน เสาร์
วัดเสาร์มื้ออื่นตัดตอง
แม่น มื้ออื่นตัดตองกะได้มีเวลากวยแต่พฤหัสกับศุกร์เพราะว่าเสาร์เพิ่นกะห่อขนมข้าวต้มแล้ว
เสาเพิ่นก็ฮ้อ
วันที่7วันพระก็เอาไปวัดแล้ว ข้าวสาก
ก็มีฮอแต่เฮ็ดได้แต่มื้อนี้มื้ออื่น
แม่นเฮ็ดได้แค่2มื้อ
ปะนวลก็มีตั้งแต่นี่ล่ะผู้เดียวนี่ล่ะบ่ได้ยากดอกพี่น้อง
มื้อนี้กับมื้ออื่น มีแต่นี่ล่ะเพิ่นมากวยมีแต่น้าด่วนน้าเวทนี่ล่ะมากวยผู้เดียว
มีแต่น้องผู้นี้ล่ะ มาเที่ยวมากวยยาอยู่บ่เศร้า บ่ขาดจักเที่ย
บ่ขาด บ่เคยขาดจักปีตั้งแต่ได้กันใหม่ๆเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่กี้เป็นน้องแบน
ที่เป็นลูก
น้อยๆถือมา บัดนี้
แต่งหยังให้ลูกมาบาดนี้ลูกบ่ได้มาลูกค่ายากก็แม่นเพิ่น
คัน ก็เป็นโตเลามาเองเลามาเอง2-3 ปีแล้ว
มาหลายปีแล้ว
<laughs> แม่นเพราะว่าลูกบ่อยู่
เพราะว่าลูกยาก
น้องแบนก็ไปฝึกงานบัดนี้แฮ่งไปทหาร
มันแฮงวายอยู่ ถ้าอันนั้น โอ้เสียดายเด้อป่ะบ่ได้เงินน้ำป่าว่าซั่น
<laughs> เด็กน้อยเนาะเวลามากวยเห็นเงินมันๆเด้เห็นบ่น้องพิมพ์ พากันมันคือหยังนี่ตัวเห็นเงิน นี่ไปกวยพี่น้องกวยปู่กวยย่าตามประเพณีบุญข้าวสากบ้านใดเฮ็ดคือกันแหน่ก็อาจจะรู้อยู่เนาะ
เบิดทั่วประเทศนั่นล่ะพี่น้อง
แม่น หมู่บ้านใดยังสืบสานอันนี้กันอยู่บ้านเรายังเฮ็ดคือเก่าน้องบีแฮ่งย่างจนขาลาก ย่างอ้อมบ้านอยู่ซุมื้อนี้แฮ่งอันนี้จักหน่อยเอาแต่แบบ ย่าอันนี้แท้เลย
กับผู้ใดมีอันใดก็เอามาใส่มาอันเทื่อเล็กเทื่อน้อยสิล่ะพี่น้องบ่ได้จำเป็นต้องหลาย
บ่ได้จำเป็นว่าต้องมีอันใดเลยลูกบางคนบ่มีของมีแต่ข้าวซื่อๆเพิ่นก็ไปหากัน บางคน
ถ้าแม่ นย่าเพิ่นอยู่บ่เพิ่นแฮ่งลำไรนำตักข้าวให้น้องตักข้าวให้น้อง
บ่ตักข้าวก็ต้องเตรียมของ อันพู้นละป่านนี้ ไล่เราไปซื้อของแต่มื้อวานแล้วไปซื้อของมาไว้บุญข้าวสากจักหน่อยน้องก็มากวยหั้นตั่วเลาว่า
เตรียมไว้แล้ว
ก็บ่มีไผก็มีแต่น้าด่วนนี่ล่ะผู้เดียวมากวย <laughs> แฮ่งเราก็แต่งไปให้
เพราะว่าเราเป็นน้องไผ่
แม่นเป็นน้องไผ่เป็นน้อง
เราก็เลยได้กล้วย
แม่เป็นเอื้อยใหญ่หมู่
ผู้ใดบ่ทันได้เคย ผู้ใดบ่ทันได้เคยว่าสิเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเด้อพี่น้องบุญพ่อบุญแม่
แม่น
ได้กินเด้ เฮาไปเฮ็ดใจน้ำไร่น้ำนาเฮาพี่น้องก็ได้กิน
เอาไปหากันนี่คือไปฮอดกันแล้วเนาะ
แม่นไปฮอดไปถึง
ไปฮอดไปข่าวไปถึงกันแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้น
ไปเรียนอยู่บ่
ข่าว
ไม่ไป
ข่าว
อ้วนบ่ได้ไป
ปู่ข่าวย่า
หากับตารถเลย
ไม
ลา
่
ตาสตาร์ทรถแล้วเด้อลูก
ไปส่งบ่ได้เด้
ฝนตกแรงน่ะ ข่าวปู่ข่าวย่าวิญญาณปู่วิญญาณย่าเพิ่นก็ได้รับรู้เนาะ ผู้นั้นผู้นี้มาหา ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
เอากล้วยยาบ่
เป็นประเพณี
นาดวน
น้าด่วนเลามากวย
มากวยทุกปีเลยล่ะ
เอาพี่พ่อไปกล้วยของพ่อไหมไป
นี่ ไปสำหรับมื้อนี้น้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า
แม่ลูกแม่